ได้เวลาซาร่าเข้าครัวทำเมนูอร่อยมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ วันนี้ซาร่าทำปลานิลสามรสทรงเครื่อง นี่ก็นำวิธีเทคนิคการล้างปลาไม่ให้มีกลิ่นคาวมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ซาร่าใช้เกลือเนื้อมะขามเปียกที่เราคั้นน้ำไปแกงเราก็จะเก็บเนื้อไว้นะคะ แล้วก็นำน้ำซาวข้าวค่ะ เป็นสูตรที่ซาร่าเห็นแม่ทำตั้งแต่ซาร่าเล็กๆเลย ก็จำวิธีนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราก็จะโขลกเครื่องแกงด้วยกับพริกจินดาแดงพริกเหลืองกระเทียมไทยรากผักชี แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ นำปลาของเราทาเกลือให้ทั่วค่ะบ้างตามที่เพื่อนๆชอบเลย ทอดให้ได้สีเหลืองกรอบทั้งสองด้านเลยค่ะ นำเครื่องที่เราโขลกไว้ลงผัดให้หอมเลยค่ะ พอเราผัดเครื่องหอม ได้กลิ่นแบบฟุ้งตลบไปทั้งครัวเลยค่ะทุกคนซาร่าก็จะใส่มะเขือเทศ หอมแขกหั่นเต๋าปรุงรสด้วยซอสปรุงรสน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรมค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วหวานเพื่อเพิ่มสีสัน และก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำล้างครกเทคนิคความอร่อย ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ให้มะเขือเทศเขานิ่มนิ่มตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ ช่วงนี้เราก็จะเคี่ยวไฟกลางๆค่ะ ขาดอะไรปรุงเพิ่มนะคะ ซาร่าเป็นคนทำอาหารรสชาติเข้มข้นค่ะ ซาร่าคิดว่าได้ที่ดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปราดในตัวปลาค่ะ ช่วงที่เราราดนี้เราเปิดไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อที่เราจะให้น้ำซอสซึมเข้าสู่ด้านในของปลาค่ะ โรยต้นหอมผักชีแล้วก็ปิดไฟนะคะ อบไว้สัก 5 นาทีค่ะ ได้เวลาเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะ ทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามซาร่าพาเข้าครัวได้ทุกช่องทาง จะไม่พลาดการแบ่งปันคลิปดีๆ พบกันในเมนูหน้าค่ะ